ขอสั่นก่อนนะคะ ได้ยินเสียงไหม เสียงดังอยู่นะคะ น่าจะมีชิ้นใหญ่ด้วยเนาะ พี่เบียร์เสียใจ จะลบยังไงอะคะ
อยากสนุกกับพี่เบียร์กดติดตามตรงนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เบียร์เซอร์ไพรส์ดินแดนที่มีแต่เรื่องสนุกสนาน วันนี้พี่เบียร์ได้รับพัสดุแปลกๆมานะคะเด็กๆ นั่นก็คือกล่องนี้เลยค่ะ ซึ่งมันใหญ่มากเลยนะ กล่องดีเลยนะคะ เป็นพัสดุกล่องสุ่มสกุชชี่ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากร้านลีโอทอยเลยนะคะเด็กๆ ซึ่งใครๆก็ใฝ่ฝันอยากจะเปิดกล่องสกุชชี่กล่องสุ่มกล่องนี้เนาะ เอาละค่ะพี่เบียร์อยากรู้จังเลย ว่าพี่เบียร์จะได้อะไร และจะคุ้มกับราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือเปล่า ของที่พี่เบียร์จะได้จะแรขนาดไหน จะเป็นสกุชชี่จากแบรนด์อะไร งั้นเรามาแกะกันเลยนะคะเด็กๆ นี่เด็กๆ พี่เบียร์จะตัดแล้วนะคะ นี่ พี่เบียร์ขอสั่นก่อนนะคะ ได้ยินเสียงไหม เสียงดังอยู่นะคะ น่าจะมีชิ้นใหญ่ด้วยเนาะ นี่ แกะแล้วนะ นี่พี่เบียร์แกะเชือกเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ แต่พี่เบียร์ยังไม่ได้เปิดข้างในเลย ยังไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นอะไรเนาะ แต่พี่เบียร์จะเปิดให้น้องๆดูเป็นคนแรกเลยนะคะ นี่ เยอะหรือเปล่าใหญ่ไหม มาล้วงข้างในกันเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวพี่เบียร์จะล้วงเข้าไปนะ ว่าได้เยอะหรือเปล่า ได้เยอะนะคะเด็กๆ มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วก็มีเป็นกล่องด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่เบียร์จะหยิบชิ้นแรกเลย เอาชิ้นนี้ก่อนนะคะเด็กๆนะ นี่อะไรอะคะ ว้าว ว้าว มันเป็นตัวนี้ ช้างเนาะ แล้วก็มีลูกบอลตรงนี้นะ เหมือนช้างอยู่ในละครสัตว์เลยนะคะนี่ สีสันสวยมากพี่เบียร์ชอบค่ะ นี่เจ้าช้างเนาะ เห็นไหม นี่ลูกบอลสีสวยมาก และพี่เบียร์ดีใจมากเลยค่ะ ได้ของแบรนด์อีริกด้วยนี่น้องๆเห็นไหมเป็นของแท้เลยนะ เดี๋ยวพี่เบียร์จะแกะออกมาเนาะ แล้วก็เรามาบีบกันเลยนะคะ ว่ามันจะ slow ไหมเนาะ นี่พี่เบียร์ดีใจจังเลยค่ะ เด็กๆได้ของอีริกด้วยเย้ แล้วแบบมันนุ่มค่ะ แค่สัมผัสนะ พี่เบียร์ยังไม่ได้บีบมากเนาะ สัมผัสแล้วแบบนุ่มมากๆค่ะน้องๆ ดูช้างดูช้าง น่ารักมากเลยดูดี นี่มีไอ้นี้ด้วย อะไรอะน้องๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ แต่มันเหมือนลักษณะของก้นหอยเลยเนาะ นี่น่ารักค่ะเด็กๆ อุ้ยนุ่ม พี่เบียร์ชอบมากๆ นุ่ม งั้นเรามาบีบกันเลยนะ นี่ ว้าว slow มากเลยน้องๆดูดิ ว้าว อุ้ยน่ารักอะค่ะ อุ้ยพี่เบียร์ชอบ นี่ความ slow ความ slow ความนุ่มๆมากค่ะเด็กๆ โอ้ยพี่เบียร์เสียงหลงกลายเป็นเสียงสองแล้วค่ะแบบ ว้าวนี่ สุดยอดค่ะ เอามาหน้าช้างหน้าช้าง ว้าว โอ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม เอามาทั้งตัวเลย พี่เบียร์จะขยำทั้งตัวเลย นี่ โอ้ยดูค่ะ ดูค่ะเด็กๆ slow มาก นานมากกว่าจะขึ้นมา โอ้ย ยอดเลยค่ะเด็กๆ นี่ โอ้ อ้ายพี่เบียร์หลงรักแล้วค่ะเด็กๆ นี่แบบ น่ารักมากๆค่ะ พี่เบียร์หลงรักอยากซื้อสกุชชี่เยอะๆเลย ฟินมากๆเลยค่ะดูดิ ว้าว น่ารักอ่ะ นี่ คืนนี้จะไปนอนกอดเลยค่ะเด็กๆ ว้าว เด็กๆ พี่เบียร์ทำร้ายมัน น้องๆเห็นไหมคะนี่ เป็นรอยลิปสติกสีแดง ของพี่เบียร์อยู่ที่เจ้าสกุชชี่ พี่เบียร์เสียใจ จะลบยังไงอะคะ กลิ่นเขาก็จะหอมนะคะ หอมแบบอ่อนๆนะคะ แต่พี่เบียร์บอกไม่ได้ว่ามันเป็นกลิ่นอะไรนะคะ พี่เบียร์อธิบายไม่ถูกเนาะ แต่มันเป็นกลิ่นที่อ่อนๆ มันจะไม่ได้เหม็นยางอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ชิ้นแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะ เด็กๆ พี่เบียร์ชอบมากเลย มันนุ่ม slow แบบสุดยอดเลยแค่ชิ้นแรกพี่เบียร์ก็ว่าคุ้มแล้วเนาะ บีบแล้วนุ่มมือมากๆเลย งั้นมาลุ้นชิ้นที่สองกันดีกว่านะคะ เด็กๆว่าพี่เบียร์จะได้อะไรเนาะ นี่ ขนมปังค่ะน้องๆนี่ น่ารักเลยค่ะนี่ พี่เบียร์ว่าถ้าแกะข้างในน่าจะหอมนะคะนี่ ชิ้นที่สองพี่เบียร์ได้เป็นเบเกอรี่ bread นะคะ จากของแบรนด์
คิบุเลยนะคะ
นี่ นี่ขนาดพี่เบียร์บีบในถุงนะคะ ยังนุ่มขนาดนี้เนาะ ถ้าพี่เบียร์เอาออกมาจะนุ่มขนาดไหนเนาะน้องนี่ พี่เบียร์บีบแบบอยู่ในถุงก่อนเนาะ นี่เห็นไหม นี่ ว้าว งั้นพี่เบียร์แกะถุงเลยนะคะเด็กๆ แพ็กเกจเขาก็สวยมากเลยค่ะดูดิ น่ารักเหมือนร้านเบเกอรี่เลยนะคะนี่ มีความเป็นสีชมพูมุ้งมิ้งเลยค่ะ นี่เด็กๆ พี่เบียร์ดมก่อนนะคะ น้องๆ ขณะที่พี่เบียร์เป็นหวัดอยู่นะคะ พี่เบียร์ยังดมและได้กลิ่นเลยนะคะ ดมได้กลิ่นเหมือนเบเกอรี่อะค่ะ เวลาเราไปร้านเบเกอรี่พวกขนมมาเนาะ พี่เบียร์อธิบายไม่ถูกอะค่ะ แต่เป็นกลิ่นขนมเลยอะค่ะ หอมมากค่ะ กลิ่นขนม อยากจะกินเข้าไปทั้งก้อนเลยค่ะเด็กๆค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่เบียร์จะบีบให้ดูนะคะ นี่ slow นุ่มด้วยเด็กๆ นี่ ว้าว ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ว้าว นี่เนาะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ว้าว นุ่ม slow ค่ะ ลายก็น่ารักเนาะ ทำเหมือนของจริงเลยนะคะ นี่เคี้ยวเป็นเลขแปด แล้วก็มีน้ำตาลเหมือนน้ำตาลไอซิ่งปาดๆเนาะ เดี๋ยวพี่เบียร์จะบีบทั้งก้อนเลย นี่ ว้าว เด็กๆ ดูความ slow ของเขาค่ะ สุดยอด นี่ ว้าว พี่เบียร์ชอบ ดูรายละเอียดของเขานะคะ เด็กๆเห็นไหมนี่ เป็นลวดลายเหมือนของจริงเลยนะคะนี่ ความไม่สม่ำเสมอเวลาเราทำขนมปังเบเกอรี่เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ ดูสีเขาค่ะแบบไล่เรียง smooth เหมือนของจริงมากเลย อยากจะกินทั้งก้อนเลยค่ะเด็กๆอ่า <laughs> นี่เนาะ ว้าว โอ้ยเด็กๆ แค่ชิ้นที่สองพี่เบียร์ยังหลงรักเจ้าสกุชชี่ขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าพี่เบียร์แกะหมดกล่องนะคะ เด็กๆ โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยค่ะ พี่เบียร์คงอยากสั่งสกุชชี่กล่องต่อไปมาแน่ๆเลยดูดิ โอ้ สุดยอดค่ะ นี่ ต่อไปเรามาดูชิ้นที่สามกันเลยนะคะ เด็กๆว่าพี่เบียร์จะได้อะไรนะคะ นี่พี่เบียร์หยิบก่อน เอาชิ้นเล็กดีกว่านะคะ เด็กๆชิ้นเล็กก่อนเนาะ นี่ ว้าว พี่เบียร์ได้อันนี้ค่ะ ข้าวปั้นญี่ปุ่นนะคะนี่ ข้าวปั้นญี่ปุ่นของแบรนด์อะไรเอ่ย นี่ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ นี่น่ารักน่ารัก ว้าว เป็นข้าวญี่ปุ่นหน้าอะไรพี่เบียร์ไม่แน่ใจนะคะ นี่ หรือว่าจะเป็นหน้าปลาดิบนะคะ สีแดงๆเนาะ เห็นไหม น่าจะเป็นข้าวปลาดิบเนาะ นี่ข้าวปั้นญี่ปุ่นดูหน้าตามันยิ้มๆมากเลยค่ะนี่ มีนี่นะคะ มีแท็กด้วยเนาะนี่เป็นของญี่ปุ่นชัวร์ๆค่ะ เห็นไหมคะน้องๆนี่ แท็กญี่ปุ่นมาเลยค่ะ ตัวนี้มันก็เห็นชัดดีนะคะ พี่เบียร์จะไม่แกะถุงออกมานะคะ เพราะว่าพี่เบียร์กลัวสกปรกนะคะ ดูดีมันสีขาวขนาดนี้เนาะ พี่เบียร์กลัวเลอะจังค่ะ เดี๋ยวพี่เบียร์จะบีบในนี้เลยนะ นี่เรามาบีบกันเลย ว้าว ตัวนี้พี่เบียร์ว่ามันไม่ slow ค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้นุ่มนะคะ เด็กๆ แต่มันก็น่ารักมุ้งมิ้งเนาะ นี่ นี่ค่ะ ว้าว ว้าว มันไม่ slow แล้วมันก็ไม่ได้นุ่มนะคะ แต่ว่าเป็นของแท้ก็โอเคแล้วค่ะ พี่เบียร์ว่ามันก็น่ารักเนาะ แล้วก็พี่เบียร์ก็ยังไม่เคยได้เลยนะคะ น่ารักดีนี่ ต่อไปเป็นชิ้นที่สี่ค่ะ มาลุ้นกันเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ เด็กๆ เด็กๆพี่เบียร์ได้ตัวนี้ ตัวแกะน่ารักเนาะ นักแกะถือสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ เด็กๆนี่ ว้าว น่ารัก น่ารัก ได้สีฟ้าแบบอ่อนๆแบบนี้นะคะ น่ารักจังเลยนี่ อันนี้เป็นของแบรนด์ นี่ค่ะ ยูมิโน่ นี่ค่ะ เป็นแบรนด์ยูมิโน่นะ ถ้าพี่เบียร์อ่านผิดก็ขออภัยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย น่ารัก น่ารัก ดูสิคะ เดี๋ยวพี่เบียร์จะแกะมาบีบให้ดูกันนะคะ เด็กๆ ก่อนแกะเรามาดูราคาค่ะนี่ หกร้อยเก้าสิบบาท พี่เบียร์ได้ชิ้นนี้ หกร้อยเก้าสิบบาท โห แค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะเด็กๆ ว้าว สุดยอด นี่ค่ะน้องๆ น่ารักมากเลยดูดิ เล็ก เล็กกว่าฝ่ามือพี่เบียร์นะคะ แต่มันดูความมุ้งมิ้งน่ารักเนาะ พกไปไหนก็ได้เนาะ ตัวมันเล็กมากเลยดูดิ บีบมือเดียวก็ได้เนาะ แต่ว่าที่สำคัญคือมันนุ่มค่ะ พี่เบียร์สัมผัสแค่นี้นุ่มมากๆเลยนี่ น่ารัก น่ารักมากๆเลย นี่มีมงกุฎพระราชาด้วยค่ะ สีเหลืองทองเนาะ เป็นเจ้าแกะสีฟ้าอ่อนๆนะคะ นี่ถือสตรอเบอรี่ลูกสีชมพูเลย เดี๋ยวพี่เบียร์จะบีบให้ดูนะคะ โห เด็กๆ slow ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ยังไม่ขึ้นมาเลยเนาะ ดูดูดู สุดยอดเลยค่ะ นี่ ว้าว น่ารักจัง นี่ค่ะ โห สุดยอด <sighs> แค่นี้พี่เบียร์ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วค่ะเด็กๆ นี่ โอ้ยบีบแล้วอยากบีบอีกอยากบีบเรื่อยๆเลยค่ะเด็กๆนี่ อ่ะมาดูด้านหลังพี่เบียร์จะบีบด้านหลังให้ดูนะคะเอ้ยมีอะไรก้นมันเหรอคะตรงนี้น่ารักจัง นี่ นี่ค่ะด้านหลัง slow มาก slow ได้อีกดูพี่เบียร์พูดมันยังขึ้นมาไม่หมดเลยค่ะเด็กๆ นี่ น่ารัก ว้าวเอาละค่ะเด็กๆต่อไปเป็นชิ้นที่ห้านะคะที่พี่เบียร์จะล้วงในวันนี้เนาะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะน้องๆแต่ชิ้นสุดท้ายของพี่เบียร์รู้สึกว่ามันอยู่ในกล่องนะคะแล้วมันก็ชิ้นใหญ่มากเลยเนาะงั้นพี่เบียร์จะล้วงออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ นี่ค่ะเด็กๆมันเป็นเบอร์เกอร์นะคะเป็นเบอร์เกอร์เจ้าตัวแรคคูนเนาะของเล่ยเล่ยเลยค่ะนี่พี่เบียร์ได้ของเล่ยเล่ยแล้วก็ได้ของอีริกด้วยนะคะวันนี้นี่ ดูดิคะชิ้นใหญ่มากแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มากหน้าแรคคูนมันก็น่ารักตัวสีส้มด้วยเย้พี่เบียร์ดีใจจังได้ชิ้นนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวพี่เบียร์จะแกะออกมานะคะนี่ ว้าวน้องๆสี่ร้อยเก้าสิบบาทเลยนะคะนี่ สุดยอด นี่ค่ะเด็กๆถุงของเขานะคะนี่ ถุงของเขาก็จะเป็นสีเขียวเลยเนาะนี่เล่ยๆค่ะ เล่ยๆสกุชชี่ นี่ หน้าตาน่ารัก นี่ถุงเนาะแพ็กเกจนะคะ นี่ค่ะนุ่มมากค่ะนุ่มค่ะเด็กๆแล้วก็หอมค่ะพี่เบียร์ว่าหอมเหมือนเจ้าเบเกอรี่นะคะนี่ ติดลิปสติกอีกแล้วนิดนึงนี่ พี่เบียร์จะระวังแล้วนะคะ สองชิ้นนี้พี่เบียร์ว่าหอมใกล้เคียงกันนะคะกลิ่นเนาะแต่ตัวนี้จะรู้สึกว่าหอมกว่าเนาะส่วนกลิ่นนี้ค่ะลักษณะคล้ายกลิ่นตัวนี้แต่ เออมันจะหอมน้อยกว่าค่ะหอมออกแบบยางๆนิดนึงอะค่ะแต่ว่าหอมเบเกอรี่ด้วยเนาะแบบอ่อนๆนะคะนี่กลิ่นคล้ายกันเนาะ น่ารักนะคะนี่ แรคคูนแรคคูนจ๊ะเอ๋เจ้าแรคคูนทำอะไรอยู่จ๊ะ ฉันกำลังถูกกินโดยพี่เบียร์อยู่แล้วนี่ฉันกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วไงจ๊ะไม่หรอกจ้ะพี่เบียร์ไม่กินเจ้าหรอกเจ้าน่ารักขนาดนี้พี่เบียร์แค่อยากจะบีบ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 ให้มันมือแค่นั้นเองนี่ พี่เบียร์จะบีบให้ดูนะคะ นี่ เล็กคูณคว่ำหน้าค่ะ เล็กคูณมองน้องๆนี่จ้าเอ นี่ ว้าว เด็กๆ slow แล้วก็นุ่มมากๆค่ะ นี่ ยังไม่ขึ้นเลยดูดิ ดูดิ มันจะขึ้นช้าไปขนาดไหนคะนี่ พี่เบียร์บีบนานแล้วนะ พี่เบียร์รอไม่ไหวแล้วนะ นี่ มาบีบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว้า ฉันโดนบีบ ฉันโดนบีบ นี่ ความ slow มันแบบ จะ slow ไปไหนคะ พี่เพียรอกันเหนื่อยค่ะนี่ นี่ ดูค่ะดู สุดยอดค่ะ ว้าว งั้นมาบีบที่หน้ามันเลยค่ะ ที่หน้าน้องแรคคูนกันเลยค่ะเด็กๆว้ายว้ายฉันโดนหนีบไปแล้ว เย่เย่ <laughs> พี่เบียร์แกล้งเจ้าแรคคูนค่ะ นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว น่ารักสมัยมี ไอ้ฉันโดนหนีบอีกแล้ว ฉันโดนหนีบอีกแล้ว พี่เบียร์ใจร้าย นี่ น่ารักจัง ว้าว โอ้ยพี่เบียร์แกะวันนี้นะคะสกุชชี่สุดยอดเลยค่ะน้องๆ แกะแล้วแบบ ได้น่ารักหมดเลยอะค่ะ ดูดิ ดูดิ เด็กๆดูสิคะที่พี่เบียร์ได้ในวันนี้ คุ้มเกินคุ้มค่ะ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาท ตัวนี้หกร้อยเก้าสิบบาท ชิ้นนี้สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท มันราคาเท่าไหร่อะคะเด็กๆ สองพัน ได้ไหม เกือบ สองพัน นะคะน้องๆ อุ๊ย มันสุดยอดเลยอะค่ะพี่เบียร์ว่า แกะกล่องราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ราคามา สองพัน กว่าบาท สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหม นี่ น้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะ ก็สั่งเลยนะคะ ที่ไลน์เนาะของ ลีโอทอย ได้เลยนะคะ นี่ คุ้มเกินคุ้มจริงๆค่ะ พี่เบียร์ confirm เนาะนี่ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ พี่เบียร์แกะกล่องสุ่มสกุชชี่จากร้านลีโอทอย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพี่เบียร์ว่าได้คุ้มเกินคุ้มเลยนะคะ หากน้องๆอยากซื้อเนาะก็เข้าไปสั่งในไลน์ของลีโอทอยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่เบียร์คงต้องลาไปก่อนเนาะ หากน้องๆชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ข้างใต้คลิปให้พี่เบียร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่เบียร์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ น้องๆจะได้เป็นคนแรกที่ดูคลิปของพี่เบียร์นะคะ หากใครอยากให้พี่เบียร์ทำอะไรเนาะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ หรืออยากให้แกะกล่องสกุชชี่ หรือว่าซองสุ่มสกุชชี่อะไรก็บอกพี่เบียร์คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย